กราบสวัสดีครับผม ตี้ผมอยู่ตรงนี้ บ.12 นะครับ แต่ตี้อยู่ตรงนี้คือบริเวณผาเงิบครับผม ผาเงิบเป็นผาที่มีความสวยลวดลายแปลกตา เงิบในภาษาเหนือ หรือว่ากำเมือง แปลว่า ยื่นง้ำออกมา ดังนั้นผาเงิบ จึงเป็นผาที่มีความสูงง้ำออกมา <laughs> สามารถหลบฝนได้ โอ้ อู้ไทยก็บ่ชัด เอา เดี๋ยวผมปาไปผ่อเลยครับผม ไป นี่ครับ ปาเดินไปดูเลยครับผม ตอนนี้คุณอยู่ผาเงิบ อ๋อ ตรงนี้เองผาเงิบ ตรงนี้คือครับ ผาเงิบสามารถ นี่ครับผม ตอนนี้อยู่ตี้ผาเงิบครับ ไหว้สาเจ้าป่าเจ้าเขา ขออนุญาตมาแอ่วมาเหวนเน่อ โอ้ สวยงามครับผม สวยงาม สวยงาม โอ้ งามแต๊ครับ นี่ครับ ผาเงิบคือผาตี้ล้ำออกมานะครับ สามารถหลบฝนได้นะครับผม ไป เดี๋ยวผมปามาผ่อเลยครับ นั่น อันนี้ถ้าจะเป๋นมนุษย์หินก่ะ แป๋งก้อนเส้าอยู่นี่ นี่ครับ ความสวยงาม นี่ครับ ความสวยงามของผาเงิบครับผม นี่ครับ ตรงนี้เลยคือผาเงิบ นี่เก๊ามะกอกเนี่ยก่ะ เออ แม่นก่อนี่ เขายังเก๊ามะกอกใจ้กะ ไม่ใช่ โอ้ ตรงนี้แหละครับ ผาเงิบครับผม งามครับ เดี๋ยวปามาผ่อใก้ๆ นะครับเนาะ นี่ เงิบแปลว่ายื่นล้ำออกมา นี่ครับ ผาเงิบ โอ้ สวยครับ เจิญมาแอ่วนะครับ